สวัสดีครับ อยู่กับผม Two Minute นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเก็บลายพรางของไอ้เจ้าปืน เอ็ม โฟร์ กันนะครับ กิจกรรมนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงคำว่าหลอกหลอน ลายพรางจะอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับ วิธีการปลดล็อกไอ้เจ้าลายพรางนี้ง่ายๆเลยครับ ให้เพื่อนๆนำโซ หรือวิญญาณที่ได้มาจากการเล่นในโหมดต่างๆจำนวน หนึ่งพัน โซนะครับ เอามาแลก จากนั้นก็จะปลดล็อกได้เลยครับ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่จะมีวิธีเก็บยังไงบ้างที่ทั้งง่ายและรวดเร็ว เดี๋ยวไปดูวิธีที่หนึ่งในโหมดแรกกันเลยครับ โหมดแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่โหมดล็อกดาวน์นะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวเกมเต็ม โหมดนี้เก็บง่ายและรวดเร็วที่สุดครับ เมื่อเพื่อนเข้ามาแล้วให้เน้นวิ่งเก็บโซ ให้ครบตามจำนวนที่มันบอกอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อก่อนมัน limit ไว้ที่ สิบหก โซต่อหนึ่งแมตช์ซึ่งตอนนี้มัน up ขึ้นเป็นจากเดิม เก็บได้รอบละ ยี่สิบห้า ดวง ซึ่งดีมากๆเลยครับ เมื่อเพื่อนๆเก็บวิญญาณกันครบแล้ว เพื่อนๆสามารถออกจากแมตช์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้จบเกม เพื่อความรวดเร็วสามารถกดออกได้เลยครับ โซเราจะไม่หายไปไหนนะ ส่วนวิธีที่สอง อยู่ในโหมด Resurgence ครับ โหมดนี้จะ limit โซอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ได้เยอะกว่าโหมดแรกคือ ยี่สิบห้า ซึ่งแต่ดูเหมือนจะได้เยอะกว่าใช่ไหมครับ แต่ก็เรารู้กันอยู่แล้วว่า Resurgence มันจำนวนตายที่จำกัด ซึ่งโอกาสที่เราจะเก็บครบ สามสิบ ดวงก่อน ที่จะไม่ได้เกิดอีกครั้ง ซึ่งเป็นไปได้ยากมากครับ และเวลาที่ยืดเยื้อ ต่อให้เก็บครบ สามสิบ ดวงจริง ส่วนตัวยังมองว่าโหมดแรกคุ้มกว่าครับ โหมดนี้แนะนำสำหรับคนที่เบื่อล็อกดาวน์ เบื่อคนเยอะๆก็สามารถมาวิ่งเก็บในโหมดนี้ได้เหมือนกันครับ วิธีที่สามก็คือโหมด บี อาร์ หรือโหมด Battle Royale นั่นเองครับ โหมดนี้จะได้โซเท่ากับ Resurgence ครับ คือจะได้ limit อยู่ที่ สามสิบ ดวงต่อแมตช์ โหมดนี้ไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะโหมดนี้โหมด บี อาร์ ซึ่งเมื่อเราพลาดตายแล้วเนี่ย เราจะไม่มีสิทธิ์ได้ลงมาเก็บโซอีกเลยครับ เว้นแต่ว่าเราจะดวลปืนชนะในกูลัก เราตายแล้วตายเลย บางทีอาจจะไม่ได้โซกลับไปเลยแม้แต่ดวงเดียวครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับโหมดแรกแล้ว โหมดแรกได้ง่ายกว่าและเร็วกว่าและคุ้มกว่าครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Hunting เก็บลายพราง รีบๆมาเก็บกันนะครับ กิจกรรมนี้มีจำกัด กิจกรรมนี้จะจบลงในอีก สิบ วันหลังจากเพื่อนๆได้เห็นคลิปนี้ครับ อย่าลืมรีบไปเก็บโซกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ